สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับวลีเด็ดๆคำคมเซียวๆฮ่าๆข้อความสุดเก๋ให้เข้ากับช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ กับชื่อตอนแคปชั่นวันฝนตก อยากมีเธอไว้กอดแนบกาย ในวันที่อากาศเย็นฝนตกพรำๆเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งเลยนะคะ ที่ชวนให้เราหวั่นไหวมีความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปตามบรรยากาศ บางคนก็รู้สึกเย็นสบาย รู้สึกดีมีชีวิตชีวา บางคนก็แอบเหงา บางก็แอบเศร้า งั้นเราลองมาหาแคปชั่นเก๋ๆนำไปโพสต์ลงโซเชียลให้เข้ากับบรรยากาศชุ่มฉ่ำกันดีกว่า ใครกำลังตกอยู่ในสภาวะไหน ลองมาบอกความในใจด้วยแคปชั่นวันฝนพรำที่เรานำมาฝากกันเลยค่ะ ก่อนอื่นขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆวลีเด็ดๆตอนต่อไปนะคะ โดนฝนอาจจะเป็นไข้ แต่ถ้าโดนใจคงต้องเป็นเธอ ฝนตกเราก็ชอบเหม่อ หน้าเธอเราก็ชอบมอง เปลี่ยนจากติดฝนเป็นติดเราแทนได้ปะ เปียกฝนจะเป็นไข้ แต่เปียกปอนทั้งใจอ่ะ เป็นเพราะเธอ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย เลยคิดจะอ่อยเธอทั้งวัน ไม่ชอบเลย หน้าฝน แต่ชอบหน้าคุณ ได้ปะ ฝนตกโรแมนติกให้คนมีคู่ แต่มันน่าหดหู่สำหรับคนไม่มีใคร ฝนตกแบบนี้อยากได้คนใจดีมากางร่มให้ อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย มาดูแลพี่หน่อย นี่อ่อยแล้วนะ ถ้าพี่กลัวเสียงฟ้าร้อง มาหลบห้องน้องได้นะคะ จบไปแล้วนะคะกับคำคมฝนตกที่เราได้รวบรวมนำมาฝากกันเพื่อให้เพื่อนๆได้ใช้ถ่ายทอดความรู้สึกโดยการตั้งโพสต์เก๋ๆในวันฝนพรำเช่นนี้ ขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม เอ๊ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าฟ้าจะครึ้มอีกแล้ว ฝนน่าจะตกแน่นอน ขอตัวไปหาร่มก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าจะมีข้อมูลเด็ดๆอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ